ฮ่าคะแนนสอบออกมาไม่ดีเลยอ่ะ โถ ไม่เป็นไรนะ 9.5 เต็ม 10 ฮะ น้อยสุดๆเลยเนาะ ว่าแต่เธอล่ะ ได้เท่าไหร่
อ๋อ
ขอนึกแป๊บพอดีแบบไม่ค่อยจะซีเรื่องนี้ น่าจะ4หรือ5หรือ6อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
น้อยจัง
ว่าแต่เธอน่ะ ได้ 9.5เองเหรอ
อ๋อ
บ้าบอ น้อยไปปะเนี่ยโอ้ไม่ต้องร้องไห้ถึงจะขัดไปตั้ง
ใช่นะ
0.5 ก็เธอก็พลาดตอบผิดอันเนอะหรืออาจจะเซอร์ไปตอบไม่ตรงคำถาม ไม่เป็นไรหรอกแม้คะแนนจะออกมาดูไม่งามแต่ว่ายังไงก็ตามเธอเก่งแล้วล่ะถึงจะยังไม่ได้พออ๋อว่าไปแล้วฉันก็โชคดีนั้นเนี่ยที่พ่อฉันเป็นอาเสี่ยธุรกิจหมื่นล้านมีบ้าน 50 กว่าไร่
แล้วไง
เรื่องคะแนน daddy ก็เลยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เขาให้เรียนไปเล่นไปเพราะมีตังค์ใช้ไม่หมดไม่สิ้นอยู่ดีอ่ะก่อนเธอมาฉันเคยทำได้นะไอ้10เต็ม10แต่หมามีฉันก็หยิบไม้เรียวมาฟาดบอกว่าไม่ฟังใช่ไหม
โอเค เออ
จะลดตัวไปทำข้อสอบแข่งกับคนอื่นทำไมหลังๆฉันเลยกั้นใจแกล้งตอบผิดไปแต่ก็ไม่ตกอยู่ดีโอ๊ยสงสารแกอ่ะไว้แก้ตัวใหม่นะสู้ๆล่ะ fighting